อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ
จ๋าไหนไหนอุ้ยไหนเท้าเฟมีอยู่ไหนเท้าอยู่ไหนเท้าอยู่ไหน
ไหน
เท้าอยู่ไหนไหน ไหน ไหนเท้าเฟมีอยู่ไหนเท้าอยู่ไหนว้าย
อ่ะนี่เอาลูกเอานี่เอานี่อ่ะ
อันหนูเอาหนูเอาใส่ถังลูกตักใส่ถัง
อืม
เอาเอาช่วยกันตักเลย
ดูดู
ตักใส่ถังเลย
ไหนไหนน้องตัก
ยังไม่ ครั้ง
นี่
ใส่ถัง
แรกเนี่ย
นี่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 ดูเอาใส่ใส่ใส่ในนี่ใส่ปลาหมึกเลยใส่ในปลาหมึกเลย
ไหน อืม
ใส่ในปลาหมึก
เข้า
ว้
อ้าว
ปากแล้วไม่ไม่เอาไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
า
อ้า
อ่ะอ่ะ
ว
ไหน
อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ
เอาไหมเตรียมไหมใส่ถังถังอันนี้ตักไหมนี่ตักไหมอุ้ยทำไมดู
น้ำเห็นไหมเห็นน้ำทะเล
ยกเท้ายกเท้า
นี่อืม
เฟมียกเท้าทำไมฮะ
ปู่ไปตักใส่เท้าพอแล้ว
เฟมียกเท้าทำไม
แล้วมียกข้างนี้
ไหนนี่
พอแล้ว
โอ้ยไหน
ยกข้างนี้ เพราะข้างนี้ติดทรายเยอะ ยกข้างนี้มั่งแล้ว